เลิกกันไปตั้งนานแล้ว พี่มิวไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพบ้างเหรอ
ขายปลาครับ มันเป็นยังไงเหรอออม
ก็มันกระจอกนะสิ
นิสัยชอบดูถูกคนจัง มันสอดถึงทางบ้าน ไม่ได้สั่งสอนหนู ไม่มีใครเขาอยากได้ไปเป็นสะใภ้หรอก
หืม แกกล้าว่าฉันเหรอ
ออมยาออมออม
น้องดาววีคิดสมาย
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับคุณออม เชิญนั่งก่อนสิ
ค่ะบอส
เอกสารที่จะเสนอเซ็นคุณเตรียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณออม
เรียบร้อยแล้วค่ะบอส พร้อมเซ็นค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคุณออม รอดหรือไม่รอด ขึ้นอยู่กับการเซ็นสัญญาในครั้งนี้
ค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะบอส เชื่อใจออมได้ค่ะ ไม่เข้าบริษัทก็ไม่บอก ฮัลโหลบอสคะ วันนี้ท่านประธานไม่เข้าบริษัทค่ะ ทำไงดีคะ
เหรอ ถ้างั้นคงต้องเข้าไปให้ท่านเซ็นที่บ้านแล้วแหละ
แล้วบ้านท่านประธานอยู่ไหนเหรอคะบอส
เดี๋ยวผมจะประสานงานกับเลขาของท่าน แล้วส่ง location ไปให้คุณนะ
แต่ออมไม่เคยคุยกับท่านประธาน โดยที่ไม่ผ่านเลขาท่านนะคะบอส
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง คุณรีบเอาเอกสารไปให้ท่านก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะรีบตามเข้าไป
ค่ะบอส
ได้ได้ให้เข้ามาเลย โทษทีฉันลืมบอกว่าฉันไม่ได้เข้าออฟฟิศ ไม่เป็นไร ฉันอยู่ทั้งวัน โอเคนะ ปีโป้เป็นไงบ้างลูก ปีโป้ ปีโป้
ขออนุญาตครับ
ครับ
ผมมาส่งปลาคาร์ฟครับ
อ๋อค่ะ ตามสบายเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาปลาคาร์ฟลงบ่อก่อนนะครับ
ค่ะ
ปีโป้มาว่าไงลูกกินข้าวยัง
คุณพ่อคะ เขามาส่งปลาคาร์ฟแล้วนะคะ
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวพ่อขอไปดูปลาคาร์ฟก่อนนะ
ค่ะคุณพ่อ อ๋อ แล้วหุ้นที่คุณพ่อจะซื้อของบริษัท Lovely Family เขากำลังจะเข้ามาให้เซ็นนะคะคุณพ่อ
อ๋อ ได้ได้พี่โป้ไปอยู่กับพี่เฟิร์นก่อนนะ เดี๋ยวพ่อไปดูปลาคาร์ฟก่อนบาย
ปีโป้มานี่มาลูกมา ปีโป้ครับมานี่มา ไหนหิวอะไรครับ
เป็นไงครบไหม
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีสวัสดีครบทุกตัวไหมเนี่ย
ครบครับท่าน นี่ครับใบเซอร์
อ๋อฝากวางไว้ก่อน
ได้
เอาลงเลยดีกว่าไหมช่วยยก ระวังนะผมรักเหมือนลูกเลยนะ
ครับท่าน
ค่อยๆวางค่อยๆวาง ค่อยๆหย่อน อันนี้ก่อนนะลูกนะ มาคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ พอดีผมให้ลูกน้องไปส่งปลาอีกเจ้านะครับ
ขอโทษครับ
เปิดประตูภาษาเลยเนี่ยทำไมไม่รู้ตามมาตาเรือไอ้ พี่มิว
ออม
มาส่งปลาที่นี่เหรอ
ใช่ออม พี่มาส่งปลาคาร์ฟที่บ้านหลังนี้
โถ เลิกกันไปตั้งนานแล้ว พี่มิวไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพบ้างเหรอ
ทำไมต้องเปลี่ยนล่ะ อาชีพขายปลาคาร์ฟมันเป็นยังไงเหรอออม
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ก็มันกระจอกนะสิ ดูแต่งตัวสิ
ใครเหรอ
อ๋อ แฟนเก่าผมเองครับ
นิสัยชอบดูถูกคนจัง
ฉันดูถูกตรงไหนไม่ทราบ พ่อเหรอ กระจอกทั้งพ่อทั้งลูก
อย่าไปใส่ใจเลยยกปลาดีกว่าไป
ครับ
ค่อยๆวาง สวยมาก
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน
เออคุณออมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ออมเป็นเลขาของคุณธนบูรณ์ค่ะ
ค่ะ เชิญนั่งก่อนค่ะคุณออม
ค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ยที่เพิ่งได้เจอคุณออม
ค่ะ ท่านประธาน นี่เป็นเอกสารซื้อหุ้นบริษัท Lovely Family ค่ะ
เออเดี๋ยวรอสักครู่นะ พอดีคนที่มีอำนาจเซ็นสัญญาท่านติดธุระอยู่
อ๋อ ได้ค่ะท่านประธาน งั้นเดี๋ยวออมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ค่ะ งั้นเฟิร์นขอฝากแฟ้มไว้ที่คุณออมก่อนนะ
ได้ค่ะ
รั่วเยอะป่ะเนี่ย
โอ๊ย เหม็นสาบจังเลย
บ่อปลามันก็มีกลิ่นคาวแบบนี้แหละ ถ้าหนูเหม็นสาบ หนูก็ไปนั่งไกลๆไป
ฉันไม่ได้เหม็นสาบปลาแต่ฉันเหม็นสาบกลิ่นคนจน
หนูจบอะไรมา
จบปริญญาตรี จะทำไม ไม่กระจอกเหมือนลูกของลุงหรอก ปริญญาก็ไม่จบ ถึงได้มาขายปลาคาร์ฟนี่ไง
นี่หนู คุณค่าของคนมันไม่ได้วัดกันที่การศึกษา ใบปริญญา มันไม่ได้วัดว่าใครด้อยค่ากว่ากัน แต่กิริยาที่หนูทำชอบดูถูกคน มันส่อถึงทางบ้าน ไม่ได้สั่งสอนหนู คนนิสัยแบบนี้ ไม่มีใครเขาอยากได้ไปเป็นสะใภ้หรอก
หืม แกกล้าว่าฉันเหรอ
ออมยาออมออม ออม
ทำไม มองหน้าฉันเหรอ มองหน้าฉันไว้ ถ้าไม่แน่จริง อย่ามาเรียกฉันว่าออมสิน
เธอทำอะไรลงไป รู้ตัวบ้างไหม
ส่งน้ำหน้า ปากดีอย่างเงี้ย ไปอยู่กับปลาขาไป
ไม่ทราบว่าท่านประธานจะให้แก้ไขสัญญาส่วนไหนหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะต้องมีอะไรแก้ไขนะคะ เดี๋ยวท่านออกมาก็น่าจะเซ็นได้เลย
เออขออนุญาตครับ คือผมเอาใบเสร็จมาให้นะครับ
เรียบร้อยแล้วเหรอ มาสิมา ทั้งหมดเท่าไหร่
270,000ครับ
270,000
ตกใจอะไรอะคุณออม
ปลาคาร์ฟอะไรตัวเป็นแสนเลยคะบอส
มันก็ปกตินี่ ยิ่งสวยราคาก็เป็นล้านก็มี
เดี๋ยวฉันโอนเข้าบัญชีนะ
ได้ครับ งั้นผมลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ย9 ตัว 270,000แบบนี้ก็รวยสิ เสียดายจัง
ดูแล้วคุณท่านน่าจะเป็นคนรักปลาคาร์ฟมากๆเลยนะครับท่านประธาน
ใช่ค่ะ คุณพ่อเขารักปลาคาร์ฟเหมือนกับลูกเลยล่ะค่ะ ท่านเป็นคนมีเมตตาค่ะ ที่ท่านอยากซื้อหุ้นบริษัทคุณ เพราะว่าท่านอยากช่วยเหลือค่ะ
ผมต้องขอกราบขอบพระคุณคุณท่านกับท่านประธานมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยซื้อหุ้นในครั้งนี้
นั่นไง คุณพ่อมาพอดีเลย คุณพ่อคะ จะเซ็นสัญญาเลยไหมคะ
ทำไม ตกใจเลยเหรอหนู
ท่านไม่ใช่ พ่อของพี่มิ้วเหรอคะ
ไม่ใช่ ฉันยังไม่ได้พูดสักคำเลย ว่าพ่อหนุ่มคนนั้นคือลูกของฉัน
หนูขอโทษค่ะท่าน หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณพ่อ
ออม นี่เธอก่อเรื่องอะไรเนี่ย
คุณออม คุณทำอะไรพ่อฉัน
คุณเฟิร์น หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ
ใครเหรอ
อ๋อ แฟนเก่าผมเองครับ
นิสัยชอบดูถูกคนจัง
ฉันดูถูกตรงไหนไม่ทราบ กระจอกทั้งพ่อทั้งลูก
กิริยาที่หนูทำชอบดูถูกคน มันส่อถึงทางบ้าน ไม่ได้สั่งสอนหนู คนนิสัยแบบนี้ ไม่มีใครเขาอยากได้ไปเป็นสะใภ้หรอก
หืม แกกล้าว่าฉันเหรอ
ออมยาออมออม
สมน้ำหน้า ปากดีอย่างเงี้ย ไปอยู่กับปลาคาไป
ออมเธอกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอ
จะไม่มีการเซ็นสัญญาใดๆทั้งสิ้น
คุณเฟิร์น เห็นไหมว่าการชอบดูถูกคนมันส่งผลเสียต่อเธอและคนรอบข้างยังไง นับตั้งแต่วินาทีนี้เธอไม่ใช่พนักงานบริษัทฉัน
หนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษนะคะ ไม่น่าเลยอ่ะ โอ๊ย
5 บาทเหรอ ใจดีจังเลยนะแม่คุณหรือว่าอยากสร้างกระแส อยากดังว่างั้นเถอะ
ถ้าไม่ซื้อก็อย่ามาก่อกวนค่ะ
เหมาหมดเนี่ยแหละใส่ถุงให้ด้วย เราหวังว่าเงิน1,000อ่ะคงจะพอนะเอาไป
ทุกอย่าง5 บาทค่ะ ทุกอย่าง5 บาท ทุกอย่าง5 บาทเลยนะคะ มาซื้อได้เลยค่ะ
โห5 บาทเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อำปะเนี่ยแม่ค้าหมูเขายิ่งขึ้นราคาอยู่ ขายแค่5 บาทจริงอะ
นั่นน่ะสิแม่ค้า เอาของเน่าของบูดมาขายปะเนี่ย
ไม่หรอก พอดีวันนี้เป็นวันเกิดฉัน ก็เลยอยากช่วยเหลือสังคมบ้าง แต่มีข้อแม้นะ ต้องทานที่นี่เท่านั้น ห้ามห่อกลับ
ได้เลยแม่ค้าไม่กินแล้วแต่
ได้ไหม
หยิบได้เลยนะ
แล้วขนมครกนี่ล่ะ
5 บาทเหมือนกันจ้ะ
ทั้งถุงเลยเหรอ
แล้วผักเหรอแม่ค้า
ผักฟรีจ้ะ 5 บาทจ้าไส้กรอกหมูปิ้ง5 บาทจ้า มาซื้อได้เลยนะจ๊ะ
ไหนในสัญญาบอกว่าเฟสนี้จะเสร็จก่อนปีใหม่ไงทำไมมาล่าช้าอย่างนี้
แต่ผู้จัดการคนเก่าเขาขยายเวลาออกไปให้แล้วนะครับ
ผู้จัดการคนเก่ามันออกไปแล้วหัดอยู่กับปัจจุบันบ้างนะลุง
ครับ
เอ๊ะ แล้วนั่นคนงานทำอะไรกันน่ะไม่ทำงานทำการกันหรือไง เฮ้ยพวกคนงานนี่มันยังไม่5 โมงเลยอู้งานเหรอเดี๋ยวตัดเงินเดือนให้หมดเลย
ขอโทษค่ะ พอดีพวกเราพักเบรกกันค่ะ
พักเบรกเหรอใครสั่งให้พวกแกพักเบรก
พอดีเป็นนโยบายของผู้จัดการคนเก่าครับ
ผู้จัดการคนเก่าเหรอ ถ้าฉันได้ยินคำนี้อีกแกตกงานแน่ ถอยไป5 บาทเหรอ ใจดีจังเลยนะแม่คุณถามหน่อยเหอะขายไม้ละ5 บาทชาตินี้ทั้งชาติเธอจะรวยเหรอ อ๋อหรือว่าอยากสร้างกระแส อยากดังว่างั้นเถอะ
พอดีวันนี้เป็นวันเกิดฉัน ฉันเลยเอามาขายให้คนงานในราคาถูกนะคะ
วันเกิดเหรอทำไมไม่หากิจกรรมอย่างอื่นทำ พาแฟนมาทำบุญก็ได้ เอ๊ะหรือว่าแม่ค้าอย่างเธอมันหาแฟนไม่ได้ถึงต้องมาทำอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้
โทษนะคะ คุณจะซื้อหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ซื้อก็อย่ามาก่อกวนค่ะ
ซื้อก็ได้เหมาหมดนี่แหละใส่ถุงให้ด้วย เราหวังว่าเงิน1,000อ่ะคงจะพอนะเอาไป
ห่อไปไม่ได้ค่ะ ต้องกินที่นี่เท่านั้น แล้วก็เอาเงินของคุณคืนไปค่ะ
ปากดียโสนักเหรอ ได้กินที่นี่ก็ได้ ไม้ละ5 บาทใช่ไหม มันตกเองนะ
พอเลย มีอำนาจมีตำแหน่ง แต่กลับใช้อำนาจรังแกคน มันใช้ได้เหรอแบบนี้ ระวังเถอะ เวรกรรมมันจะตามสนอง
โอเคฉันไม่ใช้อำนาจรังแกเธอก็ได้ พวกแกทั้งหมดที่อู้งานเย็นนี้ไปพบฉันที่ออฟฟิศด้วย ส่วนเธอยายไม่ค้าปากดีออกไปขายที่อื่นห้ามกลับมาขายที่ไซต์งานนี่เด็ดขาด หลีกไป มาแล้วเหรอ พวกแกทำความผิดอะไรรู้ตัวหรือเปล่า
พวกเรา ไม่ได้ทำความผิดอะไรค่ะ เราทำตามกฎระเบียบของบริษัททุกอย่างเลยค่ะ
แอบไปซื้อของกินตอนบ่ายสามอู้งานแบบนี้ยังบอกว่าไม่ผิดอีกเหรอ ลุงในฐานะหัวหน้างานไม่ดูแลลูกน้องต้องโดนเล่นงานด้วย
แต่มันไม่ได้ผิดนี่คะ ผู้จัดการคนเก่าเขาสร้างกฎไว้แบบนี้จริงๆ
ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่อยากได้ยินคำนี้อีกพวกแกทั้งหมดไสหัวออกไปจากบริษัทฉัน
ผู้จัดการครับพวกเราขอโอกาสได้ไหมครับขอโทษแทนลูกน้องด้วยนะครับผู้จัดการ
โอกาสเหรอมันไม่มีสำหรับพวกแกหรอกออกไป
ไม่ต้องออก ใครก็ไม่มีสิทธิ์ไล่พวกเขาออก
นี่เธอเล่นบ้าอะไรของเธออีกเนี่ย ว่างมากนักเหรอออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้
เธอมีสิทธิ์มาไล่ฉันด้วยเหรอ
หรือจะต้องให้จับโยน ฮัลโหล ครับคุณสุกัญญา อะไรนะครับแม่ค้าที่ขายไส้กรอกเขาคือ ประธานบริษัท
ใช่ ฉันนี่แหละประธานบริษัท ทำไม ถึงกับมือไม้อ่อนเลยเหรอ
ท่านประธานครับผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วผมรู้เท่าไม่ถึงการเองครับ ขอโทษนะครับ
ประธานบริษัท
ไม่ต้องไหว้ฉันหรอก มีอำนาจ มีตำแหน่ง แทนที่จะใช้ให้เป็นคุณกับคนอื่น
สมน้ำหน้า
แล้วนี่อะไร กลับทำให้เป็นโทษแก่ตัวเอง
ท่านประธานครับผมผิดไปแล้วจริงๆผมขอโอกาสนะครับ
มันไม่มีโอกาสสำหรับคนอย่างเธอแล้วแหละ ออกไป ออกไปจากบริษัทฉัน
ท่านประธาน ท่านประธาน ผมขอโทษให้โอกาสผมอีกสักครั้งนะครับ